เป็นเพราะอีแพนเค้กคนเดียว ไม่น่ามาทำอย่างนี้กับเจ๊แต๋ว
เจ๊มดดำเจ๊การ์ตูน อาโคย
อีแพนเค้ก มึงใจร้ายมากเลยนะมึงทำกับเจ๊แต๋วทำไมเพราะผู้ชายคนเดียวถึงกับฆ่าเจ๊แต๋วชูเหรอใช่
ฉันไม่ได้ฆ่าเจ๊แต๋ว
มึงไม่ต้องมาตอแหล
นี่นะ
มึงนี่แหละอีแพนเค้กมึงบีบคอเจ๊แต๋วใช่
ค่อยเห็นเต็มสองตาค่อยเลย
โคยจะเห็นได้ยังไงอะโคยวิ่งคนแรกเลยนะ
ก็ค่อยเห็น
เห็นตรงไหน
ตรงนี้
อาโคยนี่พี่นะ
พี่เหรอพี่
อาโคยฝากฉันเป็นน้าเธอนะ
เหรอ
เดี๋ยว อาโคย คือ ฉันขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต่อให้ฉันพูดยังไงก็แล้วแต่ คงไม่มีใครเชื่อฉันหรอก แต่ฉันขอบอกคำหนึ่งนะ ฉันเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขอให้ทุกคนเก็บศพเจ๊แต๋วไว้ดีๆ อย่าให้เน่าแล้วฉันจะหาทางช่วยเจ๊แต๋วเอง ไม่นะแต่เข้าเป้า แก้วคงมาอยู่หรือเปล่ามึงอะ
ไม่เอา จะช่วยเจ๊แต๋ว
มดดำ เฮาเอง
ใครเห่า
เฮาป้องนี่ฮังเล
ฮังเล
อุ้ยนี่แย่แล้วเจ๊การ์ตูนเจ๊มดดำไอ้เพชรกับไอ้ผู้กันน่ะมันยอกกันอยู่กุ้นน่ะ
ผู้กันเพราะมึงกับผู้กัน
เออ
เรื่องมันเลยเป็นแบบเนี้ย มันเลยจุดนั้นไม่นานแล้วว่ะจุดเหี้ยอะไรของมึงวะ เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยหนาเนี่ย มึงบอกกูมาดีกว่าว่ามึงกระสอบลาตีไปซ่อนไว้ที่ไหนไม่ได้ทำแล้วกูไม่รู้ พวกมึงไง รู้ไหม
นี่ นี่เป็นอย่างพ่องลูก
เนี่ยครับ ได้ยินมาว่ามันเลยจุดนั้นไปแล้วไอ้อย่างสักอย่างเนี่ยครับ
เลยจุดนั้นจุดไอ้ไรอ่ะ
จุด สักอย่างเกี่ยวกับศพเนี่ยครับ
เรื่องศพเรื่องศพแสดงว่าเขารู้เรื่องศพ
ศพลาตีกับ
เฮ้ยผู้กันยังมาแล้ว
เฮ้ยผู้กันมา
เฮ้ย
นี่นะครับคุณผู้กันนะฮะชอบทำลับๆล่อๆข่าวเนี่ยบ่อยมากเลยครับ นั่นไงครับนั่นไงเห็นไหม
ต้องเป็นฝีมือไอ้ผู้กันแน่เลยว่ะ ที่เอาศพมาซ่อนเนี่ย ผีมันเลยเฮี้ยนอย่างเงี้ย
ไอ้ ศพที่ หลอกเอาที่หอเหรอครับ ผมเพชรผมรู้ละ ผมรู้จักหมอผีคนหนึ่งนะครับ เก่งมาก นะแต่ว่าผมว่าคืนนี้ไม่เหมาะฮะ ผมว่าเราไปก่อนดีกว่า
อีลากี อีลากี แน่จริงมึงออกมาคุยกับกูเลยอีลากีมึงอยู่ที่ไหน อีลากี อีลากี
มึงมีอะไรกับกู
กูไปทำอะไรให้มึงมึงต้องมาฆ่ากูด้วย
กูไม่ได้ฆ่า อีแพนเค้กมันฆ่า
มึงไม่ต้องมาโกหก อีแพนเค้กมันรักกูจะตายมันจะฆ่ากูได้ยังไงวะ
เป็นมึงก็ตายเพราะความรักละกัน
อีลาติ มึงมัดกูไว้ทำไมมึงปล่อยกู
กูอยากรู้ว่าเพื่อนรักมึงจะมาช่วยมึงไหม
มึงปล่อยไปกู ไปกูแล้วเรามาสู้กลางเลย อีลาติ อีผีชั่ว อีผีเลว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ราตรี เรื่องคืนนั้นเราขอโทษนะ
ช่างมันเถอะ เราไม่อยากพูดถึงมันอีกอะ
แต่เรารักราตรี เราลองคบกันดูได้ไหม
ไม่ได้ เราไม่ได้รักผู้กัน
มีอะไรกันหรือเปล่า
เปล่า ไม่มีอะไร
อีแม่ ข้อยคิดฮอดอีแม่ อีแม่ ที่ข้อยตั้งใจเรียนก็เพื่ออีแม่ อีแม่ฮู้บ่ ตั้งแต่อีแม่จากไป ข้อยลุกแต่เช้า เพื่อไปใส่บาตรให้อีแม่ อีแม่ ข้อยให้สัญญา ว่าข้อยสิแข็ง แรงเพื่ออีแม่ อีแม่ ฟ้าวกลับมาหาข้อยเด้อ ข้อยคิดฮอดอีแม่
โอ้ย ทำใจดีๆนะลูกนะ นะ ทำใจดีๆลูก คอยแข็ง แรงสู้นะลูกนะเป็นกำลังใจให้นะลูกนะ คอยลุก ขึ้นมาแข็ง ใจสู้นะลูกนะ
อาโคย เปลี่ยนชื่อเหียเตอะ
เสียอกเสียใจกันอยู่ฮะ <coughs> ฉันมีข่าวดีมาบอก เจ๊แต๋ว ยังไม่ถึงคราวตาย อายุขัยยังไม่สิ้น สามารถกลับมาได้ วิธีก็คือ ทุกๆคนจะต้องนำร่างอันไร้วิญญาณของเจ๊แต๋วเนี่ยไปทำพิธีสวดมนต์แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของเจ๊แต๋ว
อาจารย์ อาจารย์ลาตีมันขึ้นมาแล้วอาจารย์
แกมาเป็นออก
ผมรออาจารย์ พี่ไปไม่เอากลัวเร็วพี่แหละเร็วดิผมจำพี่มานะพี่ เร็วดิ ลาตี
ผู้การ
พี่ ไป
ลาตี อย่าแม่ตีด้วย
อย่าด้วย
บอกให้หยุด อย่าแม่ตี
อยู่นิ่ง
ปล่อยดิวะ
อยู่นิ่งๆเว้ย
อย่าตายเฉยๆดิ
ลาตี หยุด
ตาย
ลาตี ปล่อยกู ลาตี ลาตี
อาคอยกอดน้าแน่นๆ
ไปเลยเป็นเค้ก
ด้วยบุญบารมีที่ลูกไล่สะสมที่ลูกไล่เคยถวายผ้าอาบน้ำฝนที่ลูกได้เคยทำสังฆทานและ เคยให้ขอทาน40 บาทที่นาลาข้าวมันไก่สายสี่และก็บุญบารมีที่ลูกรักทุกคนและทุกคนรักลูกขอให้ลูกหลุดพ้นจากบ่วงมารด้วยเถิด ถูกแล้ว อีลาจี เฮ้ยมึงทำอะไรวะ ฮะ ทำไม
เฮ้ย
ฮะ
มึงเป็นใคร
กูเป็นผีมึงเป็นคอมึงบีบคอกูได้ไงมันต้องกูบีบมือ ข้าวสารอีกแล้วทำไมมึงไม่หุงมากองวะ
เจ๊เต๋า
เอ้านี่อ่ะ
เฮ้ย
เจ๊แต๋วฉันมาช่วยแล้ว เจ๊แต๋วเจ๊แต๋วเป็นอะไรอะคอยดูแม่มึงยายบอกไอ้เหี้ยเลยนะจัดการเอง
อีแม่ อีแม่ อีแม่ไม่ได้ยังดิ อีแม่
มึงเป็นใคร คิดจะสู้กับกูเหรอ ฮะ
อยากรู้เหรอว่ากูเป็นใครกูกาก้าศิษย์บัวขาว
เฮ้ย
เป็นไงฝรั่งเศสยังเอากูไม่อยู่เลยเว้ย กูต่อยเข้าเป้าขนาดเนี้ยทำไมเหรียญทองกูไม่ได้เพราะ ไอ้จีน่า ไอ้จีน่า เจ๊แต๋ว เจ๊แต๋วเป็นอะไรอ่ะ
อีแม่ อีแม่อย่าไปสองสิ้น
เจ๊แต๋วแบ่งขายด้วยเหรอ
อีสัตว์
คนที่เจ๊แต๋วรักมากที่สุด ยังช่วยไม่ได้ ไม่ นี่เจ๊แต๋วต้องตายจริงๆเหรอ
อีแม่ แพนเค้ก
ไม่นะ ไม่นะเจ๊แต๋ว เจ๊แต๋ว ฉันจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เจ๊นะ
อีแม่อีแม่สิตายแล้วบ่
เจ๊แต๋วเจ๊แต๋วไม่ตายแล้ว
ใช่กูไม่ตายแล้ว กูนี่แหละต้องเป็นคนอุทิศส่วนกุศลให้มึง
เจ๊ไม่ตายจริงด้วยเจ๊
อยากหัวกู ให้ความเคารพหน่อย
อีแม่บ่ตายแล้ว อีแม่
เจ๊ไม่ตายจริงด้วย
ผู้กัน
ราตรี
ขอบคุณมากนะ ที่คอยเป็นห่วงฉันมาตลอด
เรื่องทั้งหมดที่ผ่านมา ราตรีไม่โกรธผู้กันใช่ไหม
ฉันเข้าใจดี ขอฉันคุยกับเจ๊แต๋วหน่อยสิ
อุ๊ย
ฮะ
กัน
ผู้กลาง
เจ๊แต๋ว ราตรีเขามีอะไรจะบอกแกแต๋วอะ
เจ๊แต๋ว แพนเค้ก อาโคย ฉันขอบคุณทุกคนมากนะ ที่มาช่วยฉัน เจ๊แต๋ว ฉันขอโทษที่ต้องทำให้เจ๊เป็นแบบนี้
กูสงสัยมานานแล้วใครเป็นคนฆ่าเมือง
หลับตาสิ
เธอจะให้เราฆ่าลูกของเราเองเนี่ยนะเราทำไม่ได้
ไปเอา
แต่นี้มันลูกของเรานะ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใครฆ่าเจ๊แต๋ว
มึงไม่เสือกหลับตาวะจะได้รู้เหมือนกู
ผู้กัน
ผู้กลาง ทุยเจ๊ขอโทษนะ ที่สงสัยผู้กลางแต่จริงๆแล้วก็เป็นไอ้เพกมังค่า อย่าลืมมาตำรวจไปจับมังด้วยนะ
ครับเจ๊
แพนเค้ก
จ๊ะ
กูต้องขอโทษมึงด้วย
ขอโทษหนูเรื่องอะไรเจ๊
เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเป็นแผนการของกูเอง กูยอมรับตรงๆเลยว่าหน้ามืดแล้วกูก็เงี่ยงด้วยตอนนั้นน่ะ
แม่ เจ๊ เข้าใจนะไม่มีใครเป็นอะไรก็โอเคแล้วล่ะความรักมันทำให้คนตาบอดแต่ฉันขอพูดอะไรกับเจ๊สองคำได้ไหม
ได้
เฮียเนาะ
มึงหล่าแม่มึงนี่มึงยิ้ม
ยังเลย มันแล้วแล้ว เจ๊ฟื้นแล้ว เร็วแล้ว เจ๊ฟื้นแล้วเร็วแล้ว
จะตามฟื้นแล้ว
จะเป็นยังไงบ้าง
แต่ฟื้นแล้วเป็นยังไงบ้าง
จะฟื้นแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
จะฟื้นแล้ว
เป็นไรเจ๊แต๋ว
โอ้ยออกแรงหน่อย เจ๊แต๋วเจ๊แต๋วเป็นไงบ้าง
หายใจไม่ออกเลยใครเอาจับกูยัดเข้าไปในนี่วะ
นี่เจ๊แต๋วลงมาก่อนแรก
ที่มาอะไร
ลงมา
ลงมา
เอาบวกชี้กังไหมแม่มึงตายเหรอ
แม่มึงสิ ลงมาเถอะลงมา
ค่อยๆลงค่อยๆลง
กูมาอยู่ที่นี่ไล่ยังไงวะ ไปไปไปเร็ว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  ลืมไอโฟนโฟเย็ก
โอ้ย
ไป
เป็นยังไง
ก็สบายดีนะ ไปทีรีไหมกูเนี่ย
ได้ทำบุญทำกุศลแล้วจิตใจมันสุข
มีความสุขที่สุดเลยเจ๊เวลามีโอกาสมาวัดน่ะ
แม่แต่เจ้า
แม่ชี โอ้ยน่าเลื่อมใสมาก หน้าเลื่อมใส
เฮ้ย
นี่พระปลอมมัน
ใช่ โดนตำรวจจับไปแล้วอ่ะนี่มาบวชเป็นชีแหม
เราก็เรียกตำรวจจับใหม่สิ
เขาไม่จับแม่ชีแล้วเพราะแม่ชีเสียค่าปรับไปแล้ว 2,000 เขาเลยปล่อยแม่ชี
ตองเป็นพระคงเป็นพระปลอมแล้วคนนี้สำนึกได้ก็เลยมาบวกเป็นชีจริง
ชีปลอม ไปถึงเวลาทำวัดแล้วครับ
พวกมังศาสนา
ก็เพราะมีคนแบบนี้สิศาสนาเราถึงได้เสื่อม
แล้วมีคนแบบไหนล่ะเจ๊ศาสนาถึงจะไม่เสื่อม
ก็แบบพวกเราไง
ตายแล้ว นี่เจ๊ปิ๊กเตอะเพราะว่าที่หอเนี่ยบ่มีไผ่เฝ้าเลยนะเดี๋ยวหอหาย
ไปเตอะ
เจ๊
แม่เจ้า
จะมาลาพวกเจ๊ๆอะ
มึงจะไปไหน
ตามหารักแท้ ชายคนนั้น ที่เขารักฉันจริง
คงจะเป็นแท่งทองละสิ คุณชอบให้เมือง
เออเจ๊เดี๋ยวรีบไปก่อนนะเพราะว่าเครื่องบินรอ เผอิญเช่าเหมาลำ
อ๋อ เช่าหมอลำ
ค่ะสดๆจังหวัดเนี่ย หมอลำแม่มึงสิเช่าเหมาลำ เครื่องบินน่ะเคยขึ้นมาพวกมึงอ่ะดอกมึงไม่เคยนั่งเครื่องบินเฮ้ย
หันไปพอด้านหลัง
หนาวจังเลยอ่ะ แท่งทอง
แพนเค้ก เธอเรียกฉันออกมามีอะไรเหรอ
คือ ฉันอยากจะขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะ เราจะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมแท่งทอง
แพนเค้ก ฉันไม่อยากเป็นตัวถ่วงของเธอเธอยังสาวเธอยังสวย เธอยังเต่งตึงและที่สำคัญ เธอยังต้องการอีกหลายประเทศ ปล่อยฉันไปเถอะนะ
แท่งทองฉันรักเธอนะทำไมอ่ะเราไม่มีทางจะกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วเหรอแท่งทอง
แพนเค้ก ฉันมีแฟนใหม่แล้ว
เขามีแฟนใหม่แล้วยังมีใคร ใครแท่งทอง
น้องพันโล
นงพันโล ยกแม่มึงสิ แท่งทอง ถ้าเธอจะหาแฟนใหม่ หาคนที่ดีกว่าฉันได้ไหมฮะ
แพนเค้ก โชคดีนะ
เยอะเฮียเลยล่ะ โอ๊ย นี่แรง อีตันอีช้างยิ้มอี ควาย แท่งทอง พาแฟนใหม่มาเย้ย
หน้าอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรกับเขาเหรอ
เป็นแม่หรือเปล่า
แม่มึงสิ ปากลีนะถ้ามึงเนี่ยปากลีเดี๋ยวเงยหน้าขึ้นมาดิที่กูมั่งล่ะไอ้สัก
คิ้วเหมือนเคคามาโด
คิ้วเหมือนอะไรนะ
คิ้วเหมือนอะไรนะมา
เหมือนคันธนูเหมือนคันธนู
เหมือนเคนทาโน คิ้วเหมือนเคนทาโนจำไว้นะจำไว้นะเป็นคนจังหวัด
นครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราช
เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนครนาศรีมหาราช
ป้าอยู่จังหวัดอะไรนะมาอีกที
นครนาศรีมหาราชขอให้ดีๆนะไม่พูดไม่ชัดนะ
มันอยู่ที่ไหนอะมา
นครนาศรีมหาราชไม่ได้ดูจริงๆแล้วถามตั้งหลายครั้งเลยนะไม่พูดครั้งที่หนึ่งต้องฟังดีๆครั้งที่สองจะไม่เหมือนกันเนี่ย
เป็นเรื่องเรา
ครับมีคนบอกว่าอาโคยเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับ มันชื่ออะไรวะ ผู้การนี่กาตงแล้วอาโคยเขาทิ้งมรดกอะไรให้พวกเราบ้าง
พี่ลงไปงงเนี่ย
เฮ้ยพวกเราไปกระทืบมันดีกว่าพอกูเปิดแล้วมึงตามเลย
ไปช่วยเอกชัยนะ
เอกชัยมันเป็นตุ๊ดมันจะกระทืบใครไปวะ
ไอ้สัตว์เสือกเป็นตุ๊ด
มึงด่าใคร
ด่าเอกชัยมึงคิดว่ากูด่ายิ่งศักดิ์เหรอ
โอ้ยยิ่งศักดิ์เขาไม่ได้เป็นตุ๊ดนะกูรู้จักเขา
เป็นแมนรู้ลูกสองคนแล้ว สัตว์ใช่ใช่ไหม
เป็นบ้า